Let it rain. Mm, let me talk to her. Come on. Shawty got the apple bottom jeans.
บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องๆอีกคือเก่านะครับผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอย ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้านะครับเนาะก่อนอื่นบ่าวที่ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวย กับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้นะครับบ่าวทีให้อ่าเด่นห้ากับสามเนาะอ่า นึกว่าจะไม่รอดนะครับสำหรับชุดเจาะนะครับสองตัวนะอ่าก็ยังดีนะครับทำให้ชื่นใจนะครับเนาะอ่ามาเจาะเข้าอ่าหน่อย วี ไอ พี ห้าหกนะครับเนาะอ่าที่เหลืออ่าสามหน่อยก็ ถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกห้ากับสามไปวิ่งไปรูดก็ปังได้อีกนะครับเนาะซึ่งมาทั้งสามหน่อยเลยสำหรับหน่อยที่เหลือนะครับเนาะทั้งหน่อยเฉพาะกิจและก็หน่อยพิเศษและก็หน่อยปกตินะครับเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดเมื่อวานนี้นะครับเนาะอ่ะก็ยังปัง ได้อีกนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเนาะแต่สำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับเนาะแต่บางทีขอย้ำกับพี่ๆน้องๆอยู่เสมอนะครับเนาะนี่เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับแนวทางอาจจะมีเข้าไม่หลุดนะครับพี่ๆน้องๆก็ต้องพิจารณาแนวทางกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจทุกๆครั้งนะครับเนาะสำหรับแนวทางบางทีนะครับผมเนาะ อ่ะสำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อนะครับเนาะมาลุ้นมาตามกันว่าจะเจาะสองตัวสามตัวปังหรือเปล่าสลับฮานอยประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะว่าระยะห่างบ่าวที่ขอนำพาพี่ๆน้องลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะมาเริ่มต้นกันที่ ผู้ที่จะนำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันก่อนนะครับเนาะอ่าสำหรับอ่าชุดเด่นสองตัวนะครับเนาะ ศูนย์ สามนะครับเนาะถ้าเกิดพี่ๆสมาชิกชอบก็นำแนวทางไปวิ่งไปรูดกันนะศูนย์ สามนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับอ่า ชุดเด่นสองตัวนะครับมีทั้งหมดหกชุดอีกเหมือนเดิมนะครับมี ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สี่ สาม สองแล้วก็สาม ห้านะครับเนาะ บาที่เน้นให้ศูนย์ เก้ากับสาม สี่นะครับเนาะถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับชุดเด่นสองตัวเนาะ สำหรับวันนี้นะบางทีให้พี่สมาชิก กันเบิ้ลไว้ด้วยนะครับเนาะนะครับถ้าเกิดพี่คนไหนชอบสายรูดเบิ้ลก็ จับไว้หน่อยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้นะเพราะว่าแนวทางก็มาตรง ที่เลขเบิ้ลนะครับเนาะนะครับถ้าเกิดพี่สมาชิกชอบก็อย่าลืมกันไว้ด้วยก็แล้วกันสลับสายเบิ้ลนะครับเนาะ อ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยนะครับเนาะ ชุดเด่นสามตัวนะมีทั้งหมดสามชุดอีกเหมือนเดิมนะครับมีหนึ่ง สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์แล้วก็สี่ สาม สองนะครับเนาะสำหรับชุดสามตัวเด่นนะพี่ๆสมาชิกชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันที่ สิบเก้าสิงหาคมหกห้านะครับเนาะอ่ะจะไหนจะไหนก็ขอให้มาสองตัวสามตัวตรงๆกันไปเลยเนาะจะได้เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันไปนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมเนาะบ่าวทีขอขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะที่มีส่วนร่วมกับบ่าวทีมาโดยตลอดนะครับเนาะบ่าวทีขอขอบคุณพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนนะเวลาบ่าวทีอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดทุกๆแนวทางจากบ่าวทีนะครับเนาะขอบคุณพี่ๆน้องมาด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ไม่ลุ้นปังกันทั้งสองแนวทางห้าแนวทางฮานอยแล้วก็แนวทางลาวพัฒนากันนะครับเนาะอ่ะจะไหนจะไหนก็ขอให้ปังๆทั้งสองแนวทางกันไปเลยเนาะสำหรับวันนี้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ปาทีขอลาไปก่อนนะครับเนาะว่าจะได้บ่เหมาะบ่ควรหรือว่าผิดพลาดประการใด บางทีก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะครับผมเนาะเฮงเฮงรวยรวยปังปังขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ